มันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรในอนาคตไม่ใช่ของเราอะของโลกนี้มันเป็นเรื่องที่เราคุยกันอยู่ปัจจุบันแล้วซีรีส์เรื่องนี้แค่ลองเอาสร้างอนาคตมาวางไว้ตรงหน้าแล้วลองคิดตามดูว่าถ้าอนาคตมันออกมาเป็นแบบนี้เธอรู้สึกยังไงแล้วถ้าเธอไม่ต้องการสิ่งนี้มันจะแก้ปัญหายังไง เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่ดูจะเป็นตัวบอกอนาคตได้เยอะเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเรื่องเทคโนโลยีมั้งคะตั้งแต่เราเด็กจนโตอะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบบ้านเมืองมันโตขึ้นเรื่อยๆมันปรับตามแบบยุคสมัยขึ้นเรื่อยๆมันก็คือพวกเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันจะแบบบอกได้ว่าแบบนี่คืออนาคตยุคไหนพี่กับประเวนพูดว่าเขาสังเกตใน10ปี20ปีที่ผ่านมาเวลาเทคโนโลยีมันต่างไปอ่ะมันก็เป็นอนาคตที่ต่างไปขึ้นเรื่อยๆแต่ชุดความคิดบางอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปขนาดนั้นมันต้องใช้เวลาค่อยๆเปลี่ยนบางอย่างมันจะมีแบบประเพณีบางอย่างที่มันก็ยังคีปไว้ศีลธรรมบางอย่างที่มันยังอยู่ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าถ้ามองไปอนาคตจริงๆอ่ะวีว่ามันมีสิทธิ์ที่มันจะไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะในเชิงวิธีคิดศาสนาก็อยู่กับโลกเรามากี่ปีอ่ะถูกปะเขาก็ยังใช้ความเชื่อ ที่ยึดเหนี่ยวกันมาตั้งแต่ยุคนู้นมาจนถึงตอนนี้ซึ่งก็เลยทำให้รู้สึกว่าความเชื่อหรือความคิดของคนเราบางอย่างมันอาจจะยังคงเดิมไว้ก็ได้ในอนาคตแล้วบางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปด้วยโลกสมัยที่มันเปลี่ยนไปแหละแต่ว่ามันเลยทำให้เราคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับโลกอนาคตในซีรีส์อนาคต 100% แต่มันก็จะมีสิ่งที่เหมือนแน่ๆอย่างเช่นบางอย่างของแบบคอนฟ lict ที่จะเกิดขึ้น
ในเมื่อประเทศนี้ไม่ยอมรับการมีอยู่ของการค้าประเวณี ธุรกิจของเจสเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นทางออกให้กับสังคม
นี่คือ Sex Robot Sex Robot ของเจสสิก้าที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนการให้บริการ ซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเจสสิก้าถึงสร้าง Paradise X ขึ้นมาบริษัทนี้เป็น hub ของแบบเซ็กซ์เลยที่ทุกคนสามารถมาเจอ pleasure ของตัวเองได้เนี่ยเพราะว่าต้องการให้ชาว sex worker เนี่ยมีอาชีพที่มันมีอะไรรองรับเพื่อยกระดับชีวิตของคนที่ทำอาชีพขายบริการเหล่านี้เพื่อให้เขาได้มีงานที่มาพัฒนาสิ่งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเขาที่เขาไม่ต้องมาเสี่ยงอันตรายว่าเราจะเจอลูกค้าแบบไหนหรือเสี่ยงโรคเสี่ยงภัยแล้วก็ยังมีสวัสดิการมีอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นบริษัทอย่างถูกต้องตัวเจสสิก้าเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและแก้ปัญหาได้หลายๆมุมของในอาชีพขายบริการแบบนี้ ว่ามันก็คือประเด็นของสังคมแหละ การทำ sex robot จริงๆแล้วมันควรหรือไม่ควร แล้วมันขัดกับหลักศีลธรรมขนาดไหน มันคือการนอกใจไหม มันคือการอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีหลายอย่าง แล้วมันก็หลายๆคนก็ยังมองว่าเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องแบบโอ๊ยสกปรก ถ้าหัวสมัยเก่าๆหน่อยนะ มันอาจจะมองเป็นสิ่งนี้ แล้วก็ไม่เห็นด้วย ยิ่งไปทำอย่างนี้ มันเป็นการส่งเสริมเรื่องต่ำๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวซีรีส์เองอ่ะมัน ทำให้เห็นว่าตัวเจสสิก้าสร้างสิ่งนี้มาเพื่อพัฒนาแบบเนี่ยแหละแบบให้ sex worker แต่แน่นอนว่ามันมีคนที่แบบเฮ้ยมันเป็นการส่งเสริมหรือเปล่านู่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้เกิดประเด็นถกเถียงแล้วมันมีแรงกระเพื่อมที่มากกว่านั้นวีไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะทำให้ความคิดคนเปลี่ยนยังไงแต่วีว่ามันน่าจะทำให้คนตั้งคำถามได้หลายแบบแหละวีว่าตัวเซ็กซ์โนโยนีตัวซีทั้งซีรีส์เรื่องอนาคตเลยอ่ะมันตั้งคำถามและอย่างตอนเนี้ยพูดถึงเซ็กส์เนี่ยที่น่าจะต้องไปดูกันในซีรีส์ที่หลายๆคนคิดว่าจะตั้งคำถามแบบเดียวกับวีและน่าจะรอดูคนถกเถียงประเด็นนี้เหมือนกันพอสมควรซึ่งก็อยากให้ไปดูกันเพราะว่ามันน่าสนใจมากๆขนาดวียังไม่ได้คำตอบเลยอยู่ตรงเนี้ยเล่นเองดูเองก็ยังไม่ได้คำตอบแต่ว่าได้ความ entertainment แน่นอนจากซีรีส์เรื่องนี้มันมีความแบบตอนของวีนะมันมีความ dark comedy มากๆคิดว่าแบบเสียดสีขั้นรุนแรงที่วีว่าคนน่าจะโอ้โหแบบมันโอ้มันน่าจะซูซาร์กันอยู่พอสมควรที่แบบขนาดนี้เลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงโทนของตัวตอนเองด้วยมันก็มีความแบบจัดจ้านทั้งในเชิงแฟชั่นของตัวซีรีส์แบบของตอนอ่ะมันมีความแบบ styling และแฟชั่นมันโดดเด้งจากเรื่องอื่นมาก็ต้องลองมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงเพราะแต่ทุกเรื่องมันก็จะมีแบบโลกของมันเองนะไม่แบบไม่มีใครเหมือนกันแต่เรื่องเทคโนโลยีนี่คือแบบว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบค่ะก็อยากฝากให้ไปดูกันแหละหลักๆแล้วคือวีรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่เอาอิงจากตัววีเองเลยนะ as a คนที่ไปแสดงแต่ว่า as a คนดูด้วยว่าวีว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกเป็นซีรีส์ที่สร้างอารมณ์ได้หลากหลายมากมันมีทั้งตอนดราม่ามันมีทั้งตอนแบบตลกเลยมันมีทั้งปั่นๆแล้วในเวลาเดียวกันวีรู้สึกมันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรในอนาคตไม่ใช่ของเราอะของโลกนี้มันเป็นเรื่องที่เราคุยกันอยู่ปัจจุบันแล้วซีรีส์เรื่องนี้แค่ลองเอาสร้างอนาคตมาวางไว้ตรงหน้าแล้วลองคิดตามดูว่าถ้าอนาคตมันออกมาเป็นแบบนี้เธอรู้สึกยังไงแล้วถ้าเธอไม่ต้องการสิ่งนี้อ่ะมันจะแก้ปัญหายังไงย้อนกลับมาที่ปัจจุบันถ้าไม่อยากให้มันไปเส้นทางนั้นลองตัดสินใจยังไงให้มันไปในเส้นทางที่ดีกว่านี้ไหมวีว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าจะเป็นซีรีส์ที่สร้างจุดประเด็นความคิดหลายๆอย่างให้คนได้ลองมาถกเถียงประเด็นกันดู